สวัสดีครับวันนี้ผมมารีวิวนะครับผม Forza 350 นะครับคันนี้เป็นติดฟิล์มไฟหน้าสี smoke นะครับผมดูถูกเลย แล้วไฟเลี้ยวก็เช่นเดียวกันนะครับ นี่หน้าเคลือบนะครับสี smoke นะครับผม คันนี้นะครับดูดุหล่อๆเลย เรามาเปิดไฟกันดูนะครับ ที่ถามมาเยอะๆว่า drop ไหมครับดูแสงไฟนะครับผม ไม่ drop นะครับผมเปิดไฟสูงนะครับ นะครับส่องสว่างลองดูจากกำแพงนะครับผมกำแพงด้านหลังนะครับ นะครับ สว่างนะครับ โอเคเดี๋ยวเรา มา turn ไฟเลี้ยวนะครับผมนี่ไฟเลี้ยวนะครับสี smoke นะครับนี่กระพริบเราดูฝั่งนี้นะครับ เปิดไฟเลี้ยวนะครับ ครับ ปิดไฟครับ ผมดูหน้าปัดใหม่ครับหน้าปัดใหม่นี่สีฟ้าให้บิดนะครับผมเปิดไฟมาเป็นอย่างนี้นะครับ เงาเลยครับ ดึงหน้าเคลือบออกนะครับผม ปิดไฟนะครับโอเคบล็อกกุญแจนะครับเป็น Kevlar นะครับผมลาย Kevlar เปิดไฟมาเห็นเหมือนเดิมนะครับเห็นไหมครับ แสงไฟนะครับปิดนะครับ ฝาน้ำมันอันนี้ติดหุ้มเพิ่มนะครับเป็น Kevlar นะครับ6D แล้วก็สีไฟท้ายนะครับผม จะเป็น สี smoke เช่นเดียวกันนะครับผมดูนี่ครับเปิดไฟมาจะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ นะครับ ปิดไฟเลี้ยวก่อนนะครับตอนเบรกนะครับเห็นไหมครับสี smoke ไม่ drop ไฟนะครับผม โอเคสนใจนะครับติดต่อสอบถามได้เลยนะครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ